หลังจาก install เสร็จเมื่อสักครู่นะครับ ผมลืมแจ้งไปนะครับ ลืมขั้นตอนไปขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนของการเลือกซอสนะครับ โอเค เดี๋ยวบางท่านเปิดมาแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ติดไม่ไม่นั่นหรือว่าอะไรเลย เราต้อง อเลือกไปที่ซอสที่เราต่อ HDMI ไว้นะครับ คือในที่นี้ของผมเลือกไว้ที่ซอสที่สามนะฮะ พอเลือกไปที่ซอสที่สามปุ๊บมันจะทำการ ลิงก์กันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ปรับ resolution ของหน้าจอโอเคคราวนี้มันก็ขึ้นมานะครับ ผม ปรับ หน้าจอไว้ที่คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นแบบ duplicate นะฮะ display นะฮะเพราะฉะนั้นหน้าจอ ตัว device โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ กับหน้าจอมอนิเตอร์ทีวีเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับผม โอเค แล้วก็อีกนิดนึงนะฮะจริงๆแล้วตัวนี้ใช้กับ ได้ทั้ง Mac ทั้ง พี ซี นะฮะเมื่อสักครู่ลืมบอกไปนะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองนะฮะปรับ หน้าจอให้มันเป็นแบบ ขอโทษทีฮะตอนนี้ปรับเป็นแบบ เอ็กซ์ เท็น ไว้นะครับ เดี๋ยวจะปรับให้มันเป็นแบบ duplicate ดูนะฮะ ก็คือให้มันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงนะมันกำลังอ่านอยู่โอเคเนี่ยปรับเหมือนกันแล้วเป็น duplicate นะฮะ โทษทีครับเมื่อกี้ปรับเป็น เอ็กซ์ เท็น ไว้โอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะทดลองเปิด ไฟล์หนังแบบหนักๆให้ดูนะฮะว่าความสามารถในการ โยนไฟล์ของมันเนี่ยหรือว่าการ transfer ของมันเนี่ย ดีแค่ไหนนะครับโอเคผมจะเปิดจาก เครื่องอื่นนะฮะก็คือเปิดจาก network นะฮะก็คือจากเครื่องอื่นแล้วมา play นะครับในตัวโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ส่งภาพเข้าไปที่ ตัวมอนิเตอร์นะฮะ จะดูว่า มันจะมีเขาเรียกว่า delay ไหมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยี ดับเบิลยู เอช ดี ไอ นะฮะเขาเคลมไว้ว่ามันเป็น real time นะครับโอเคผมเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันจะโอเคจริงเท็จแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ อ่า High Def นะครับ แต่ไม่ถึงกับเป็น Full Hard Disk นะครับ โอเค ผมกระเถิบให้ดูเลยแล้วกันนะฮะโอเค เดี๋ยวตอนที่ที่เลือก อ่า next ไปนะฮะให้ดู การรันขึ้นมานะฮะจาก ตัวโน้ตบุ๊กกับตัวมอนิเตอร์นะครับว่ามันมี delay หรือเปล่านะครับ
ฉันชื่ออลิส
โอเค ดูแล้วเนี่ยมันขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ
ฉันทำงานให้ Umbrella Corporation องค์กรธุรกิจใหญ่และมีอิทธิพลที่สุดในโลก
ลองดูสักพักนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับ
เป็นหัวหน้าฝ่าย Security ตึกไฮเทคลับสุดยอดที่เรียกว่า The Hive ห้องทดลองขนาดยักษ์ใต้ดินที่ใช้พัฒนาสร้าง
ดูตอนมัน action หน่อยก็ดีครับโอเคปึ๊บ ซึ่งตัว SkyVision WS หนึ่งร้อย นะครับ ก็เป็นของ GIGABYTE นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ปิดไปก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูอีกว่า จริงๆเนี่ยมันก็มีความ สามารถนะครับ จะให้ดูแบบอีกรูปแบบนึงนะก็คือเป็นแบบ X เอ็กซ์ สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับปรับก่อนนะฮะมันเป็น เอ็กซ์ สิบ อันนี้มันเป็น duplicate อยู่นะฮะ เวลาปรับเป็น เอ็กซ์ สิบ นะครับเราไม่ต้องไปกำหนด resolution อะไรมันเพิ่มเติมนะฮะเรา apply เลยนะฮะเดี๋ยวมันจะเลือกเองว่า มอนิเตอร์เหมาะกับ resolution ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวผมคีย์ไปเลยแล้วกัน โอเคดูที่หน้าจอโน้ตบุ๊กนะสังเกตเลขสองเนี่ยมันจะเป็นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะฮะ โอเคเดี๋ยวดูถ้าเราเปิดหนัง แบบ เอ็กซ์ สิบ จะเป็นยังไงนะครับ โอเคตอนนี้มันอยู่ที่โน้ตบุ๊กนะฮะ เดี๋ยวผมจะลากไปที่ อ่า อ่า ตัวมอนิเตอร์นะครับแล้วก็ขยายมาเป็น full เลื่อนดู ตอนที่มัน action หน่อยนะครับ
พูดไปพร้อม
ภายนอก ฉันจัดทีมกู้ภัย Strike Team จาก
สังเกตดูว่า เวลา next ต่อไปให้มันเปิดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่ performance ของตัวเครื่องด้วยนะครับ
ทำไมเราไม่กดรีโมท
แกกับฉันนาที
โอเคเดี๋ยวให้ดูนิ่งๆสักพักหนึ่งนะครับ
เรามีนัดต้องไปรับอลิสกับเบียนาในสามสิบนาที
ก็ ถือว่าคุณภาพยอดเยี่ยมเลยครับตัวนี้นะครับโอเคถ้ายังไงผมก็ขออนุญาตจบการรีวิว ตัว SkyVision WS หนึ่งร้อย ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ ถ้าสนใจตัวสินค้ายังไงก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ ThrivenMart ดอท
ไม่ใช่เล่นๆ เลย
คอม นะฮะ
เรือดำน้ำใต้
โอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
เรือดำน้ำนิวเคลียร์ใหญ่ที่สุดที่โซเวียตสร้างมา